ก่อนหัวถึงหมอนภาวนาทันที ว่าคำนี้สั้นๆอย่าขาด ทำสมาธิก่อนนอนด้วยคำนี้ จนนอนหลับไป แม้ยามคับขัน คำภาวนานี้ก็ช่วยได้ ขอนอบน้อมก้มกราบ พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ บุญคุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ เพื่อเผยแพร่ธรรมทาน คติธรรมคำสอนในวันนี้ ครั้งหนึ่ง หลวงปู่ตือ อจลธรรมโม ได้เข้าไปเดินจงกรมในป่าแห่งหนึ่ง ที่พระพุทธบาทบัวบก จังหวัดอุดรธานี ทันใดนั้นเอง ก็ปรากฏเป็นคนร่างสูงใหญ่ ประมาณสิบวา มายืนกางขาที่ปลายทางจงกรม คล้ายกับจะครอมทางเดินไว้ แสดงท่าทางว่าเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในถิ่นนั้น หลวงปู่ตือก็เดินจงกรมตามปกติ แสดงท่าว่าไม่สนใจมัน แต่ก็รู้สึกขนพองสยองกราวอยู่บ้างเล็กน้อย จากนั้นก็ปรากฏว่า เริ่มมีกลิ่นสาบสางเหม็นขึ้นมา และก็เหม็นมากขึ้นทุกที จนท่านรู้สึกว่าจะทนไม่ไหว เพราะไม่สามารถดับเวทนาตัวนี้ได้ หลวงปู่ตือจึงได้กำหนดจิตแผ่เมตตาให้มันไป แต่ก็ไม่เป็นผล แม้จะออกปากไล่ให้มันหนีไป มันก็ยังทำเฉย แถมยังคงปล่อยกลิ่นสาบสางนั้นเช่นเดิม หลวงปู่ตือพยายามเดินจงกรมไปมา และกำหนดจิตไล่มันอยู่นานพอสมควร แต่ก็ไม่ได้ผล ท่านจึงยึด พุทโธ อยู่ในอารมณ์ตลอดเวลา ตอนนี้จิตใจของท่านไม่หวั่นไหว หรือเกรงกลัวมันแล้ว ในที่สุดหลวงปู่ตือก็หยุดเดิน แล้วพูดขึ้นว่า มึงรออยู่ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะได้ลองดีกัน หลวงปู่ตือเดินขึ้นไป บนเพิงที่พัก จุดเทียนไข เอาไปติดที่ปลายไม้เท้า แล้วเดินกลับมาที่ทางเดินจงกรม พูดเสียงดังออกไปว่า ให้มึงหนีไปเด้อ ถ้าไม่หนีจะเอาไฟจุดดักก้น มึงเดี๋ยวนี้ล่ะ แต่ผีเปรตตนนั้น ก็ยังยืนนิ่งเฉย และส่งเสียงหัวเราะเยาะใส่ หลวงปู่ตือจึงเดินเข้าไปใกล้ แล้วก็พุ่งเทียนเข้าใส่มัน ปรากฏว่าได้ผล ผีเปรตตนนั้น กระโจนหายไป แล้วก็ไปปรากฏตัวที่ต้นไม้ใหญ่ซึ่งอยู่ห่างออกไป แต่กลิ่นเหม็นสาบกลับรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิม จนหลวงปู่ตือไม่สามารถข่มใจเดินจงกรมต่อไปได้ หลวงปู่ตือใช้ไฟเทียนไล่มันต่อไปอีก มันจึงหนีไป เมื่อดูท่าว่ามันจะหายไปแล้ว ท่านจึงกลับมาเข้าทางเดินจงกรมต่อไป จนได้เวลาพอสมควร ท่านจึงหยุดพักการเดินจงกรม แล้วนั่งสมาธิภาวนาต่อไป เมื่อหลวงปู่ตือหลับตานั่งสมาธิไปได้ประมาณครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ท่านก็รู้สึกว่ามีใครบางคนมาเป่าลมเข้าไปในหูข้างขวา ท่านรู้สึกสะดุ้งเล็กน้อย แล้วมันก็กลับมาเป่าทางหูซ้าย ท่านพยายามข่มใจนั่งสมาธิต่อไป แผ่เมตตาไปให้ แต่ก็ไม่เป็นผล มันยังคงรบกวนอยู่นั่นเอง หลวงปู่ตือจึงลืมตาขึ้น เอ่ยปากขับไล่มัน มันก็หัวเราะชอบใจใหญ่ แล้วก็หนีไป หลวงปู่ตือนั่งสมาธิต่อไป แต่ไม่นานมันก็กลับมาอีก แกล้งเป่าลมเข้าหูท่านเหมือนเดิม พอเอ่ยปากไล่มัน มันก็หนีไป แล้วไม่นานมันก็กลับมาล้อเล่นเช่นนั้นอีก หลวงปู่ตือคิดอุบายจะขับไล่ โดยจะเอาน้ำมาสาดมัน ท่านจึงลุกไปหยิบขัน เพื่อจะตักน้ำ ปรากฏว่าไม่มีขันในที่ที่ท่านวางไว้ คิดว่าผีมันคงเอาไปซ่อน ซึ่งมันก็หัวเราะเยาะแบบรู้ทัน หลวงปู่ตือ คิดจะเอาไม้ขีดมาเผาหัวมัน แต่ก็คว้าหากรัดไม้ขีดไม่เจอ เพราะมันเอาไปซ่อนอีก ดูเหมือนว่ามันจะเล่นตลกกับท่าน ท่านคิดจะทำอะไร ก็รู้สึกว่ามันจะรู้ทันไปหมด เจ้าผีเปรตยิ่งหัวเราะได้ใจใหญ่ หลวงปู่ตือหมดหนทางจะจัดการกับผีเปรตตนนั้น ท่านจึงดึงมุ้งกรดลงกลาง แล้วนั่งสมาธิในมุ้งกรด โดยไม่ยอมนอนเลยตลอดคืน ท่านทำสมาธิไปจนถึงเช้าของวันใหม่ ท้ายที่สุด เจ้าผีเปรตตนนั้น จึงหนีขึ้นไปบนเขา แล้วส่งเสียงร้องบอกท่านว่า เรายอมแพ้ท่านแล้ว ตอนเช้าหลวงปู่ตือจึงเดินทางไปพบหลวงปู่มั่น พอเข้าไปถึงหลวงปู่มั่นก็กล่าวทักว่า ท่านตือ เมื่อคืนนี้คุณทำอะไรอยู่ หลวงปู่ตือกราบเรียนว่า กระผมรบกับผีขอรับ กระผมทำอย่างไร เจ้าผีตนนั้นก็ไม่หนี จนได้อรุณสว่างขึ้น เจ้าผีตนนั้น จึงขึ้นเขาไป หลวงปู่มั่นพูดขึ้นว่า ดีแล้วท่านตือ ผีมันปลุกเราให้ภาวนา หลวงปู่ตือได้เล่าเหตุการณ์นี้ให้ลูกศิษย์ฟังในภายหลังว่า ผีตนนั้นเป็นผีเจ้าที่ที่ยิ่งใหญ่จริงๆ เราชนะมันได้จึงไปรอด แต่ถ้าเราเอาชนะมันไม่ได้ ก็คงจะลำบาก ในเหตุการณ์เช่นนั้น ต้องอาศัยความอดทนอดกลั้นเป็นที่สุด จะท้อถอยไม่ได้เลย หายใจเข้าออกก็ต้องมีพุทโธเป็นประจำขาดไม่ได้ คำว่า พุทโธ นี้เองแหละ ผีกลัวเกรงมากที่สุด นี่แหละ ของดี คำว่า พุทโธ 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 ยอดคำภาวนาที่พึงทำไว้สม่ำเสมอ หลวงปู่มั่นท่านก็ยืนยัน อานุภาพพุทโธ ยิ่งใหญ่ ยกระดับจิตใจ ช่วยพาไปเกิดบนสวรรค์ อานุภาพของคำภาวนาพุทโธ ก่อให้เกิดอานุภาพต่างๆมากมาย เช่น ทำให้จิตใจสงบเป็นสมาธิ และแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเวลาใกล้ตาย เพื่อให้เป็นที่ยึดเหนี่ยวของจิตใจ จิตใจจะได้ผ่องใส ไม่เศร้าหมอง อานุภาพของพุทโธ นั้น หลวงปู่มั่นท่านเล่าให้ฟังว่า มีพระภิกษุสงฆ์บวชใหม่รูปหนึ่ง มรณภาพด้วยโรคท้องร่วงอย่างกระทันหัน ท่านภาวนา พุทโธ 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 แม้ขณะมรณภาพก็ยังภาวนาพุทโธ และเมื่อพระรูปนี้มรณภาพไปแล้ว หลวงปู่มั่น ท่านก็ตามดูจิต ของพระภิกษุรูปนี้ จึงได้ทราบว่า ท่านไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ และอีกเรื่องที่แสดงถึง อานุภาพของบทภาวนา คำว่าพุทโธ สุภาพสตรีท่านหนึ่ง เธอได้ภาวนาพุทโธ อยู่ไม่ว่างเว้น เพราะเชื่อมั่นนักหนา ในอานุภาพของคำว่าพุทโธ เพราะได้ประสบด้วยตนเองตั้งแต่ยังเด็ก เธอเล่าให้ฟังว่า เมื่อตอนยังเด็ก วันหนึ่งลงเล่นน้ำในแม่น้ำกับเพื่อนๆ ทันใดนั้นรู้สึกว่ามีมือมาจับขาทั้งสองข้างของเธอ ดึงตัวเธอจมลงในน้ำ ดิ่งลึกลง ลึกลงเรื่อยๆ ดิ่งลึกลง ลึกลง ทุกที ทุกที แม้จะตะเกียกตะกายตัวเองให้ขึ้นพ้นจากน้ำให้ได้ โดยที่ขัดขืนยังไงก็ไม่ได้ผล มีความรู้สึกว่าจะต้องตายอย่างแน่นอนแล้ว แต่ความคุ้นเคยทำให้นึกได้ว่า ผู้ใหญ่เคยเล่าไว้ว่าให้บอกทางไปสวรรค์ แก่ผู้ใกล้จะตาย ว่าให้นึกถึง พุทโธ พุทโธ จากนั้น ฉะนั้น เธอจึงนึกถึงพุทโธทันที และทันใดนั้น มือที่กำลังดึงขาทั้งสองข้างของเธอ ให้ดิ่งลึกลงน้ำนั้น ก็ปล่อยขาเธอหลุดออกได้ เธอจึงลอยลิ่วขึ้นพ้นน้ำ จึงรอดพ้นจากความตายได้ด้วยพระมหากรุณาของพระพุทธเจ้าปกป้องคุ้มครอง นับตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เธอจึงภาวนาคำว่าพุทโธ ตลอดมาจนถึงวันนี้ และท่านหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ท่านได้เมตตาอธิบายให้ฟังว่า ภาวนาเวลานอน วิธีก่อนภาวนาให้นึกถึงพระพุทธเจ้าก่อน ถือเป็นพุทธานุสติ จะใช้เวลาไหนบ้างก็ตามชอบใจ ถ้าเวลาอื่นไม่มี ก็เวลานอน อย่าลืมถ้าศีรษะถึงหมอน ภาวนา พุทโธทันที นึกถึงภาพพระพุทธรูป องค์ใดองค์หนึ่งที่เราชอบ คิดว่าองค์นี้คือ พระพุทธเจ้า แล้วก็ภาวนา โดยภาวนา พุทโธ เมื่อหายใจเข้า ให้นึกว่าพุทธ เมื่อหายใจออก ให้นึกว่าโธ สักสองสามครั้งก็ได้ ตามความพอใจ มากก็ได้ น้อยก็ได้ แล้วก็หลับไป พอตื่นขึ้นมาใหม่ๆ ก็นึกถึงพระพุทธรูปองค์นั้นอีก แล้วก็ภาวนาคำว่าพุทโธอีกครั้ง ทำอย่างนี้ทุกวัน ทุกวัน อย่างนี้ถือว่าทรงฌานในพุทธานุสติกรรมฐานแล้ว แม้ศีลมันจะขาด มันจะบกพร่องบ้าง ถึงยังไงก็ตาม ตายแล้วต้องไปสวรรค์ แน่นอน การภาวนาพุทโธพร้อมกับการกำหนดลมหายใจ เป็นวิธีเจริญกรรมฐาน มาจากเหตุผลห้าประการ ดังต่อไปนี้ คือ ข้อหนึ่ง เพราะคำว่าพุทโธ สร้างศรัทธาให้หนักแน่น จึงทำให้จิตใจสงบได้เร็วมากขึ้น ข้อสอง ภาวนาง่ายไม่อึดอัด ข้อสาม เพราะพุทโธเป็นตัวยึดที่สามารถยึดเหนี่ยวจิตใจให้อยู่กับที่ได้ง่าย เหมือนเด็กที่ได้ของเล่น ก็ยอมเพลิดเพลินอยู่กับของเล่นนั้น หรือเหมือนกับราวบันไดสำหรับเกาะตอนที่เรายังขึ้นบันไดไม่ชำนาญ ข้อสี่ เพราะอานาปานสติ การกำหนดลมหายใจเข้าออก มีผลมาก มีอานิสงส์มาก ก็ยิ่งทำให้จิตใจสงบได้มากขึ้น ข้อห้า เพราะเมื่อภาวนาพุทโธไปได้สักระยะหนึ่ง คำว่าพุทโธ ที่ผู้ภาวนายึดเหนี่ยวเป็นอารมณ์ จะค่อยๆหายไป จนกระทั่งเหลือแต่การกำหนดลมหายใจเป็นหลัก คล้ายๆกับว่าพุทโธเป็นเพียงสิ่งเบิกทางให้จิตทำงานได้คล่องเท่านั้น เพราะในความเป็นจริง การภาวนาพุทเมื่อหายใจเข้า และภาวนาโธเมื่อหายใจออก นั่นก็คือ อานาปานสติ ที่ทำให้ชีวิตเกิดความสงบเย็น มีสติ มีสมาธิ เกิดปัญญาเพิ่มความดีงามให้ชีวิตเจริญมากยิ่งขึ้น ได้นั่นเอง สาธุ ขอนอบน้อมก้มกราบระลึกถึงพระคุณครูบาอาจารย์ กราบ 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 สาธุ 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 ส่งต่อแชร์ให้กับเพื่อนๆคนที่รักและห่วงใยด้วยนะคะ เพราะความสุขที่ยิ่งใหญ่คือการให้ ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี แข็งแรง ขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองเจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้น สุขกายสุขใจตลอดไปค่ะ